ตะเวนเธอกุ๊พี่น้องนี่คือสภาพของสซล้อยเนาะกรับกๆบกราบกรบลอยหนาวเก่งสบายดียามสาวทุกคนฮัลโหลไม่อนีภาพพี่น้องไปดำหน้าไปดำหน้าบอลใหม่แล้วพี่น้อง้าใหญ่ห้ <c oughs> ใหญ่แล้วทุกคน เป็นยังที่ว่ายินดีน้อเจ้าของแห้ง <laughs> มันสบายใจน้องเจ้าโกนผัวให้ไงมัน่าแล้วแห้งพี่น้องเองละะยตอนนี้ก็มางดำนาโคกแล้วเรียกว่านานนู้นแม่เจ้าบอลไปดำบอกโลกาบัวพิลาข้าบัวเรนโลกป่ะจ๊ะเนี่ยลักษณะโลกเลยโลกไงยม่เดพี่น้องบรรยากาศที่ทงไฮทงนาทุกคน กาก็งามเด้อกะลายีพี่น้องลายก็น่านะที่ตกปีนี้แต่กามันบออกปีนี้มันออกลายาดีเนาะแต่ลาก็ลายลายทั้งแต่สองสาตาสองตาตาุ้งใหญ่หน้าก็ทั้งเือลายแต่ว่าแล้วหายง่ายเลยแรกยังหาสิบเปอร์เซ็นต์พี่น,อน้องจับตัวมาณสิบกว่าหมื่นก็แล้วมาจากพัดกวาดเลยขี้โม่กันจางคนก็แล้วไว้อยู่ประมาณอาทิตหนึ่ง แต่วมันบ่มีคนมาเนาะป่ะไปดำหน้าบันีิดำกระายแถวไหไลน,นี่ทุกคนนี่แถวไหหลนาน้ำลายเนี่ย ข้างนี้ก่อนบ่ขึ้นมาดำยี่นา6ก็เป็นหนองหน้าหนึ่งแล้วเดี๋ยวแข็งวัวนี่ดำมาแล้วเบิด์ตเป็นแข็งนะพะน้ำแข็งพุดเมื่อเนี่ยแดดแดดออกตอนเพล่แต่ว่าตอนเช้าฝนตกเล่นที่ดีเฮ้ยเมื่อลงมาดำมาดิแล้ววัหน้าแข็งเลย ข <c oughs> ายหนี้วได้กระเนี้ยวย่เลี่ยเป็นลินโฟนดำ้ำนาแข็งเลยทุกคนขั้นอยู่โน่นนะแม่นนาแข็งบมดเลย ตานาเลอพี่น้อง11โมงแล้วทุกคนเมื่อน,นี้ได้ซองให้หน่อยร้านหน่อยเล่นกีตอมเล่นดําแคนดี้แล้วก็สลัดซาเปะมงังไผ่บอเกะกสี่คนแต่มาสวยพี่น้องกับมาสาได้ลายกนนี้แต่ว่ายอมหอบในความตื่นเช้าบ่ได้แหงมือแหงตื่นสวยช่วงนี้แบบงกายต้องพักผ่อนหลาย ดำลากข้อมือไปหน่อยเลยแถวตัวนี้น้ำบรลายบันไดหายนี้แล้วขคแต่มาดำอยู่ยทิงนะหามันบุน่งย้งแห้ว,วัแถวนี้ก็จะเป็นแถวลงไปเรื่อยพีหน่อยพอกับแม่ยังโลกรอย นังเลือสํำน,น,น,นี่แหละพี่น้องนาวดิดูเจุ๋นดอกอันนี้นะหอ้หอมพี่น้องเสน่หของงานไหนาหรือว่าทงนาบานท้าสสลลายสีมีดอกหมูกข,ขาวเนาะนี่นะทุกคนตั้งหน้าก,กระเมียนอยู่ตามให้หนะเฮ้ยะมีนอยู่ตามกันน้าสีขาวงามทุกคนดอกหอมแม่หลัดหมักเก็บไปบูชา กี่ละ่ะเรามันงามแมงกันพี่น้องไปไปปลูกต้นมักคือเลียนนะปะ้าทางกระหัวศัตรูพืชดีดๆกัดนันยาใหม่จะขาดขึ้นในปาป่าคนนี้แมงมาลีทุกคนศัตรูพืชนี่ไปแล้วคุณจิ้มวิบลุกตามลงนาวอืมตเตาวนถือกุ๊ปพี่น้องอืมมาตะเวนถือกุ๊ป ปรากฏการธรรมศาสตร์มันมันสีแหลงหรือมันสีลินเหรแม่แม่มันสีแหลงหรือสีลินพนสีลินแต่ตะเวนถือกุ๊บเกิดมาก็เคยเห็นขึ้นแต่ดำมาแล้วพี่น้อง<ะ> <c oughs> ยังก่อ <c oughs> <c oughs> กินตต่ด้ามนาแล้วตะโกนมาซื้อนากินแม่ขาเท้ามาขับจีแล้วไปขายวัเดีย้เฉยเบกิกน,นี่นี่คือนี่คือสภาพของสล้อยเนาะเราระวังกระต่างหลังตกเด้อมาตลาดก็สล้อยมากแต่บ่ายโมงพี่น้องยังไม่ได้เมื่อยบอกก็ฝากซื้อมองโมวันนี้จะเอาเมื่อได้อยู่บ่แม่แค่ะแกเบิกสภาพใช่ไหมน่ะไ,ไม่รอดว่าเธอวอเธอร์เมลอน บอกก็มัก,กไปตลาดนังไม่ได้สั่งแล้วก็จิวจักอย่าง,งไรคะว่าผู้ใดนแสดงค่ะเจ้า,าพันชิชัยใส่เข้าฝากเงินบอกจักชิชัยใส่กระต่ายรถแต่ว่ามันตกไปอร่อยแค่แต่ทางบม่เผื่อนเหมือนนี้บวพวกนี้หมดนะเผื่อนนี่รอ,อตอนไปตลาดบนประเทศทยทุกคนมันซุนละมุนแห่งเข้าฝากซื้อแตง่งแต่งจริงหอมนี้เนาะ

ถอดเลยมไหมไม่ค่ะไม่ค่ะถามว่าสื่อไปขายไไ่่ตลาอายแเราแต่ละลายกันเดืาร้อยกองกันเข้าดักเข้าอันดำกรอบกันโดยเฉพาะคนหนึ่งตื่นเจอคนนึงตื่นเจ้าดีๆเด้อลองคล้องสเแรกกับมันผ้าลบนี่แล้วมาก็สเปรกกับมันพ้าลก กันงานใสนีกระดำนาก็ลงดำานาที่เนาะเจอไทยประนานกระดับนาลายเี่คนกระดับนาหลักจางก็เรียกว่าให้เข้าหูบ่มีกันเอาพี่น้องกันต้นไทรพักศักดต้นไทรพ เอากลมันแหงปกติมากเลยนี hàng hàng hàng, ่นี่ยนี่ปกติเก้าว่ากจะมีมันจะลอยเกิน้ำตาได้นะเปล่ามาหอดาแล้วเี่น้องจะลอยว่าดำน้าหางจังเล้ยวไายหาเดียว้ะเห็นเนอามูงอเห็นมุ้งมงลน้ำหนองม กันยันบ่หอดตื้อแล้วไปจอดจอดเออไล่สิงหนุ่มโมเมนต์ขนมข้างนอกกินข้าวกยังหมูกินข้าวกันยังกินข้าวข้าวกินหมูหมูกินหมูแสบปะแมวซื้อแมวซื้อมาแมวทำดิค่ะอาใส่ขอเชื้อ ก uh, ็เจอมอเอาไปกอนไปเจอานนงอือเจอแล้วไปไหวเขได้สลอยขนมนะนี่เหี่มูกอไปมันบ่ายสามโมงแล้วใจเด้อกับเจกับใจกับเจ้จขอกับเจ้สลอยและสลอยสิขนม ัำนายโอยใช่แต่มันใหญ่มันลงเหรียญหนาบนึบใ่แต่เด้าหน่อยยังหนามันไหลเกอจะร้อยแล้วพาไปตลาดยังพามาส่งหมดนมากเลยบดเมื่ออะไรใยเส่งให้ร้อยะขยเคลือบพับเราเลยนไี้สีกระตารถใหม่จะร้อยสิจะร้อยจะร้อยสีกระตารถใหม่ กะว่ายังาเลเออก็มาได้ดำน้าถึงคนไทยเลวก็ต้องได้ดำกับาดำหรืแข่งกระลงหมดเละมาหัเทียงเหรพี่น้องอ่ามาลำไรเดอร์ไเดอร์เดอรทียไลเดอร์รอคนส่ง a n o u ไลเดอร์ไลเดอร์ไลเดอร์อยอกบองเกิได้เนาะ พัชร์กระตาลดไปแฮกตาลดแต่บริจาคเครื่องเอ้ยบริลดอะไรกินลตาลดไหมวะกินอะดีใจเลยกินของกินเมื่อไรยังในริวเดาะกินซอสแปรนเือนอรนอานากินอ ขอบใจก่อนด้อขอบใจก่อนขอบใจด้อ Thank you n you so much Thank you ว้าวกโม่โมอมไปซื้อกินไี่นองดงจากวายามดานหิวมนเมื่อยันบกินบอิ่มกบมอนมีแห้งดน้เมาร้อน้อนร่อนอนขบเก่งนะทงน อันนี้เขาเอิบอย่างวะหวานมักตามแซบเลยทุกคนหวานมักตาลนมีแซบแซบแม็ดะลายเม็ดเชื่อม็อู้น้ำหมาแมขาเดี๋ยวจิเป หลังจากมาแต่ตลาดพี่น้องไปดำนาจนมืดทุกคนห้ากระขึ้นเมื่อยเมื่อยลีล้ออีแม่จะนอนลงกระบ่อนเลยยังมาวันใหญ่อยู่อีแม่แล้เมื่อยแหงแล้วนอนแล้วก็เลยว่าบอกให้อันว่านละบวานมันแหละแล้วเมื่อยพี่น,น,น้องเลยเราเมื่อยแหงเด้เราจะเมื่อดียเมื่อยขำแล้วทุกคนจะเว้นตกดิ้นแล้วพี่น้องเอง แบบหน้ามันแข็งนะไทยไหวอีพอเราไทยไหวหลกหลายคันบ,บัวดำแเบบือสดแต่มันดำบัวใหญมื่อื่นนะมันแข็งแห้งก็เลยแบบดำไม่มันแล้วดำไม่ไหวจะปวดแขนพี่น้องเยยามเบียกงามงามสลัดตาตุ่ยตาโปถ้าพี่น้องมาเบิ่ง์ห้หน้าใหญ่ที่ดำแล้วทุกคนพร้อมมีสองไห่เนาะปีนี้ก็เลยแล้วสา่ยงจะกินข่อยเด,ยด้อดำหามสีมือทุกคนไหน้าใหญ่สองไห่ ให้กระทำมาขึ้นนานแหลวแท้คือนานแหลวนนแลวท้จริงๆแล้วมันแหลวไวกว่าปีกายนี่หล่ะว่าเพราะว่าให้ปักใหญ่ทุกคนทั้งเทิงนหนก็ห้ใหญ่เกือบเครื่องเกือบซ้ำห้นี่เครื่องหนึ่งของเครื่องหนึ่งของตะวันเหน,นือจังเนาะห้ปักไก่ทั้งเทิงไหนบอกแข็งแล้วก็ตัวน,นี้นั่นแหลวแล้วให้กับว่าน่านแหลวผู้ด,ดำนะเมื่อเชิญถ่ายดำซีมือพี่น้องเลยก็ไวแต่ปีกายนี่ดำ หาพวหมือมาจากปีนี้แล้วไว้กลัวหนึ่งจากว่า,าจ่างคนโลกาเดมิกาดำหนำไหลมาแต่เทิงเนาะหายบักง่ายหนึ่งทุกคนแล้วหายนีละโล่งอกคือสบายใจขึ้นนะนะเพราะว่ามันหายง่ายหนำยังไหลยูงไ่เด้พี่น,อน,อนอ้องหนำยังไหลเห็นปลาคอเลี้ยงลูปลาลายได้หายนีนะเพราะว่าฝนมันตกดีหนำหลากหนำไหลปลากระลาย บรรยากาศยามแรงๆทุกคนอยู่ทงนะขึ <c ười> ้นแต่ดำหน้าละพี่น้องมาพาทุกคนนันมาหล่อบ่งไฮนาเนาะแตะเ่เวนตกดินเลยทางเมือโค้ขงขนาดเลยทุกคนทำทีอย่างมาบึงพ่ออกรณ์นั่นจสางใหม่เพิ่นท่้งเพิ่นอายุเพิ่นหามาจอสางยู่พี่เนื่องจากว่าเร <c ười> าแบบอยากอยู่ไกลทางเทียงนาก็าเลยอยากปลกกมมมะข่ายมาพี่ กแมนอยู่เราบออยู่ไกลทางคนไกลไปไกลมาเอายังไหวกับบอยังเด็กพี่น้องต้องสลัดนะคะต่างกล่องกระฮียไม่แต่เป็นนวดกับยังเฮียวจองงานตักงานจองนิดหน่อยสันสันงามๆอะไรกระฮี่ลัดโอ้เสียใจขนาดเสียใจน้ำจองเลยกับการต่างกล่องเป็นนวด่ะเพราะเพราะว่าเพอาะเพราะพราไว้อยู่แต่ว่าจองดัดสื่อมาตั้งแต่เห็นงานอยู่กรุงเทพเฮียนี่เราเจาะสางอยู่พี่ไกลเลยกับเสียนนาอยู่ปุ๊ เลยว่าไากระหัวขวานกงาเจอะหน่ำไก่แต่เราเรานอนอยู่นาก็สุนไงหน่ำใส่งามหน่ำใส่งามดยบ่อนอนํำพุ่ดีลงไหนาเลยค้าเจาอันสามพันเกว่งนํำใส่งามอืมใสงามเลย โอเคเราทุกคนแกเ้นเขาจริงๆก่อนพี่น้องขอกันใหม่คลิปหนาเนาะขอบคุณขอบใจทุกคนหลายๆที่เป็นกําลังใจให้สอลัดและกับครอ,อ, okay นะอบครัวเนาะต่ำมาโอเคเนาะขอกันใหม่คลิปหนาทุกคนไปวายเมแรงผลคือสิโตมาจากก่อนกีเผื่อพอบอกก่อนแล้วนอนอยู่หน้าพี่น้อง